BMW X5 นะครับคันนี้ติดชุด แร็คจักรยานของ Thule นะครับตัว velocompact 3 คันนะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะมีตัวชุดกุญแจล็อกกันขโมยของตัวแร็คจักรยานนะครับทั้งหมด3ตัวนะครับผม ตัวชุดจับจักรยานนะครับจะมีตัวยางรองนะครับผมไม่ทำให้ตัวเฟรมจักรยานเป็นรอยนะครับ มีครบนะครับ3ตัวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวสัญญาณไฟทางด้านหลังนะครับผมตัวนี้จะมีสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาหมากไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับผมจะยึดกับหัวบอลขนาด50 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวชุดจับนะครับก็จะมีตัวล็อกกันขโมยนะครับ
ตรงนี้ต้องมีทะเบียนไหม
ตัวนี้ติดตั้งง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากนะครับผม โอเคครับสำหรับ BMW X5 นะครับติดชุดแร็คจักรยานของ Thule นะครับ velocompact 3 คันนะครับผม